สวนน้ำนะ นี่ สวนน้ำแดนเนรมิตครับ วิ่งเทไม่ไกลนะ ต้องได้จอดรอกันครับ งัดงัดงัด นี่ อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะ นี่ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับวันนี้มาอำเภอห้วยราชอีกแล้วครับ งานด่วนครับงานด่วน เอาให้จบไหมครับวันเดียว นี่วิ่งปากบ่อกันนะ นู่นเจ้าโคมัตสุครับ เจ้าโคมัตสุเรียกตัวมาด่วนเลยนะอำเภอห้วยราชครับ ข้ามอำเภอมาเลยครับจากอำเภอเมืองมาห้วยราชเลยนะ นี่ เป็นสวนน้ำนะ บาเดนบอกว่างั้น เขาจะทำสวนน้ำนะนี่ สวนน้ำแดนเนรมิตครับ โอ้วันนี้ทำไมมืดๆฝนจะมาหรือเปล่า นี่ เจ้ามาครีโดนเรียกตัวด่วนครับ มากันสี่คันนะ ด้านนู้นทำอะไรโคยขี้เลนกันครับ เจ้าโคมัตสุนะ โอ้ วันดันเลย มาไกลเลยทีเดียววันนี้นะ เป็นงานทอยปากบ่อครับ เดี๋ยวไปดู ขุดสระด้วยทำอะไร โอ้ดินแห้งครับดูหญ้าแห้งหมดเลย ฝนมืดๆวันนี้จะมาหรือเปล่า โอ้ฝุ่นฝุ่น คุณปูเรานะ จะไปขุดสระนะ นั่งก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่า เจ้ามาครีครับ ศึกษาเดี๋ยวไปดู โคมัตสุโน หาปลาไหลครับหาปลาไหล มาได้ไปหลายตัวแล้วนะ โอ้ มาไกลเลยนะ ชื่อบ้านตะคองนะ เข้ามาสุดหมู่บ้านเลยครับ อำเภอห้วยราชนะ น่าจะขึ้นเป็นตำบลห้วยราชเลย เดี๋ยวไปดูเขาหาปลาไหล วิ่งเทไม่ไกลนะ ต้องได้จอดรอกันครับ นี่ วิ่งกันอยู่สี่คันครับ ตั้งลำใหม่ ได้มุมแล้วครับ เดินเอาแนวนะ ขีดล่องครับ อ้าวไม่ตรงอ่ะตรงไหมอ่ะ เริ่มทำใหม่นะ ไม่ง่ายเหมือนกันนะ ฝีมือไม่ถึงก็ทำไปไม่เป็นเหมือนกันนะเริ่มงานไม่เป็นนะ ต้องเดินแนวแนวก่อนต้องหาแนวก่อนนะ ได้แนวแล้วก็ระดับอีกครับ เข้ามุม นี่ จอดรอ รอคิวรอคิว นี่ ขึ้นมุมครับเริ่มมุมนะ เปิดงานใหม่ครับ โอ้แข็งปกเลยนะ ดินไม่ใช่ดินทรายเลยนะเป็นดินออกดินเหนียวครับ ค่อนข้างแข็งเลยนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ยังติดตามชมคลิปอ๊อดดั้มซิ่งอ่ะ งัดงัดงัด นี่ นั่น เสียบเปย เสียบเปยเริ่มอาการร้อนอีกแล้วนะ อ่าอ่าอ่า <laughs> อ่า มาแล้วครับ เสียพงเบิกเลิกก่อน อ่าโอเคครับผม เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ รอติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ